สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย episode ที่ สามร้อยสี่สิบสี่ คลิปนี้ดำ ดอทคอม บัวขาวปอประมุขปะทะกับแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งโทโมเอกิ มากิโนะนักชกชาวญี่ปุ่น เพื่อบ่ให้เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปจมไปแบบภาษาไทยอีสาน พร้อมสาระและไร้สาระ เชิญสลา เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในรายการ Thai Fight Extreme สองพันสิบเอ็ด หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กติกามวยไทยเต็มรูปแบบพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม กำหนด สาม ยกยกละ สาม นาที ที่อาริอาเกะโคลิเซียม กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น สามไฟหลังของบัวขาวก่อนหน้านั้นในปีเดียวกัน สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชนะคะแนน กินมากีน นักชกชาวบราซิลที่ฮ่องกง วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชนะคะแนน กิเม่ คูลิบาลี นักชกชาวฝรั่งเศสที่ฝรั่งเศส วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชนะน็อกยกหนึ่ง ยูเซฟ โบอาเนม นักชกชาวเยอรมันที่ฝรั่งเศส โอ้ย ขึ้นมาแล้วบานเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ยชุดนักรบพุ่นเลยไหม
自分が格闘技を始めた頃、彼はすでにケーワン王者だった。
ดาบคู่คนนี้เด้อนี่
自分はこれがじゅうご戦目。でも
เสื้อกับสีกักสีแบบคนโบราณเนาะ
対戦できることに興奮している。
ย้อมด้วยเปลือกไม้นะสมัยก่อน
牧野智明、
ขอบอกอีสาน
無謀か
จักหน่อยเลยนะครับเด้อผ่านมาแล้วหลายคลิปแล้วว่าท่านในบอกอีสานเจ็บกกลิ้นหมดกันยังวะ
チャンスか。プロへのカミングを見せる
ตอนนั้นบัวขาวยังใส่ปอประมุขอยู่เนาะ
グローブ空手の新星、
สำหรับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าจนถึงปัจจุบันจังสิใส่คำว่าบัญชาเมฆ
新空手の交流大会で初優勝を果たしたのはにせんごねんじゅういちがつ。
สันดอกว่า
そこからなんと
เป็นจังไดบาดนี้โอ้ประวัติเพิ่นพูดอ่ะ
さんじゅっさいでプロデビュー、さんじゅうさんさいで
วันธรรมดาเด้
日本王者、
แชมป์ เออแชมป์สหพันธ์มวยคิกบ็อกซิ่งโลกคนนี้
今さんじゅうよんさい、
ดับเบิลยู บี เค เอฟพุ่นแล้ว
ここまで来た。
อืม ซูเปอร์เวลเตอร์เวทอายุสามสิบห้าปีครับสูงหนึ่งร้อย
蝶のつく遅咲きのクライマックスは
แปดสิบเจ็ดเซนติเมตรป๊าดสูงยาวเข้าดีตัวนี้
常に今。牧野智明、
เกือบร้อยเก้าสิบนะคนไหม อืมธรรมดาที อืม บ่สนละบัวขาว ตอนนั้นกำลังนุ่มนั่งแน่นเนาะอายุกะ
ななじゅっキロクラブ契約、
ยี่สิบเก้าปีสันตัว
ブアカーオフォークラブ期待、
บัวขาวเฮาก็ได้
牧野智明です。
เพิ่นมีชื่อจริงอยู่กันเด้ บัวขาวบ่ธรรมดาเด้
さて高崎さん、
はい。
まず今どんな思いでこの戦いをご覧になっているか
ร้อยโทสมบัติ บัญชาเมฆพุ่นไหมเกิดวันที่แปด พฤษภาคมสองพันห้าร้อย
教えてください。
えー、単純にワクワクしています。
ยี่สิบห้า ณ มื้อนี้ผมเว้าอยู่จ้อยจ้อยใน
はい。
สองพันห้าร้อยหกสิบหกก็อายุสี่สิบเอ็ดปีแล้วตอนนี้
あの本当にブアカオ選手はケーワンとは全く違った自分を見せる、
เนาะอืม
あのムエタイの技、
อ๋อ คนสุรินทร์เนาะ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงาม
何とは言わないんですけど、全部だと。
はい。
ประคำสวย
えー、それがどんな
ร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอม
ことになっているのか、あのまあ、ケーワンの
งามพร้อมวัฒนธรรมสันตัว
試合しか見たことのない日本のファンも多いと思いますので、
นั่นก็คือคำขวัญเนาะเอา
まあ、そこを
ลาลายล่ำนอกจาก
じっくり楽しんでほしいと思いますし、
เป็นพ่มยืนแล้วก็พ่มนั่งลุกขึ้นมากับยางสามขุมผู้เลยเพื่อที่เข้ามุม
まあ、今このワイブルーやってるブアカオ選手自身自体が
เป็นจังไดบาทเนี่ย
すごい新鮮ですよね。
โอ้สังเกตเด้อมงคลอยู่หัวในบนธรรมดาเด้ครับ
そしてかっこいいという。
เฮ้ย ล่ำสะแผงสอนนั่นตัวบาทในว่าจังไดยิ่งปั๊บเข้าก้น <laughs> ยิ่งตำไหล
はい。
อืมเขางามด่าเขาเด้อไอ้ บ่เถิกยิ่งจังไดเด้อนี่
ああ、はいはいはい。
เอาไหมเว้ย ปักเข้าไปมาพยักหน้าใส่ได้
狙いをつけるようですね。
ถูกต้องอ่ามงคลอยู่หัวของบัวขาวบ่แม่นธรรมดาเด้อครับ อายุก็ประมาณเป็นร้อยปีวันเถาะของคุณพยัคฆ์คำพันธ์นายกสมาคมพระเครื่องมอบแด่บัวขาวบุญเลยไหม
ありますね。
กรรมการเบื้องหน้าด้วยครับเป็นคนไทยบ่ ก็กรรมการไทยแล้วอาจารย์ อาจารย์สัญชัยจ็อกเกอร์นี่แหละปัจจุบันก็เป็นประธานลุมพินี ประจำอยู่ประเทศญี่ปุ่นพุ่นนี่เดี๋ยวนี้
そうですね。あの、
ธรรมดาดิ
全部で勝つ必要はないと。勝っているポイントに絞って狙っていくというふうに言ってましたんで、
เอา มวยไทย ครบเครื่องหมัดเท้าเข่าศอก
もうそこをもう
สามยกยกละสามนาทีสันตัว
十二分に生かして、生かすしかない
เป็นจังได
とも言えますしね。
เก่งซ้ำใดวันเถาะ แชมป์คิกบ็อกซิ่งแชมป์โลกคนนี้ธรรมดาเตียงยกแรกแหกมากรรมการครับซับมือชกฮ่าฮ่า อีแอก็ไปเลยบัวขาวอ่ะบ่ยานหรอกซ้ำนี่อ๋อ ว่าจังได พูดอะพูดอะเบยพูดเออมัดเอ้ยกกหูขี้หูเตียระบำแล้วชุดนี่
そうですね。
เงาะเงาะเข้ามาอีกเตียละนะ สมัสยานอ๋อเอาเคลียร์เข้าไป เฮ็ดจังไดเนาะบาดเนี่ยมันคือยาวแท้ ก็สิเป็นจังไดก็สิตัดขานี่ตัวก้อนอืมเล่นข้างล่างนี่แล้วก้อนว่าจังไดนี่
あの、個人的には、
อืมอืม บ่ย่านอ๋อ
ケーワン参戦の最初の頃に見せてた、あの、
มากิโนะพูดแล้วเอ้ยล้มกองเงาะ
上段前蹴り、あの画面を
มากิโนะว่าซั่นมากิโนะเออเตะบักแอลเทื่อนึง
えぐるような、あれを見たいんですけども、この身長差でもしっかり出してくれ、くるのかっていう。
เป็นจังได หืม อ๋อเบิ่งเอาเด้อครับปากโอ้โหกาการข้อเห็นตัวนี้
届くこと自体は間違いないでしょうね。そうですね。
นี่ ไม่บ่เป็นตำหนักหน่วงคือเฮาเด้เนาะครับเนาะ บัวขาวเตะแต่ละเทื่อนี่เอ้ย สะเทือนหอดตับในใส่พุงพุ่นแล้วแต่เบิ่งเปียงนั่นน่ะเห็นบ่ติดกาด ขาวๆที่เตะเบิ่งนี่บ่โอ้ย นี่มันเป็นรายการเขาบอกว่าไทยไฟท์นี่สิมีมุมดำกับมุมขาวนะครับเนาะ ก็สิบอกดอกบัดสิว่าบัวขาวสิคนบ่บ่เคยเบิ่งเลยโอ้ คือสิแม่นตัวขาวๆนั่นเด้อบัดสิว่าตรงกันข้ามนะครับเด้อบัวขาวผิวเข้มๆนี่ล่ะคนไทยเฮา
ですね。
กางเกงดำนี่ล่ะครับคนไทย
牧野選手にもこの試合で名前を売ってほしいっていうのはすごくあるんですよね。
อืมส่วนกรรมการน่ะคนไทยคือกันเอาว่าจังไดอาจารย์สัญชัยจ็อกเกอร์พุ่นล่ะเอ้ยโอ้ตัดเออตัดขากันนะตัดท่อนมันกันนะมันคือเงาแท้อืม ตัดให้เตี้ยท่อกันนี่แล้วสิว่าจังได หืม เป็นจังไดย่างเข้าไปหาซัดเข้าไปเอาไว้กันโอ้โหวัดระยะกับมัดขวากาปลายข้างหมดแล้ว พูดอ่ะกำลังห้าวเยอะยี่สิบเก้าปีณปัจจุบันปีหกหกนี่ก็สี่สิบเอ็ดแล้วเฮ้อ นี่โอ้วัดจังได ยายายาพอซ้ำพอซ้ำ เอาปั้งเข้าไปปลายข้าง <laughs> ปล่อยแม่ เข้ามาเออ เออเงาครับบ่โอ้ยศอกงัดงัดทั้งงัดเฮ้อ เฮ้อ เป็นจังไดมาเนี่ยศอกงัดเอา หักเหลี่ยมล้มลงตัวนี้ เจองัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดก่อนน่ะเอาว่าจังได ย่างเข้าหาอย่างเดียวแหละ พูดอะต้องลงทุนเนี่ยหน่อยหนึ่งเพราะว่าเข่าตัวเงาก็ขาดเอ้ยก้านคอ เกือบสมัวนะบัดเนี่ย ว่าจังได อืม ยับยอบเข้าไปกระแปลกอยู่ด้วยนะครับเนาะบัวขาวนี่เป็นนักมวยที่มีชื่อเสียงโด่งดังแต่บ่เคยได้แชมป์ในประเทศไทยคือแชมป์เวทีมาตรฐานว่าว่าจะเป็นราชดำเนินหรือลุมพินีบ่ได้เลยครับ พุ่นอ่ะเพิ่นไปเอาเอาแชมป์ของต่างประเทศแต่ประเทศใดต่อประเทศใดเนี่ยแล้วบัวขาวนี่ สุดยอดเนาะเอาหมดยกแรกแหกมาน <laughs> อืมเป็นจังได หืม เอาเป็นหยังเนาะบัดนี้ยกป้าย ยังงึบงึบงึบมาผู้เดียว <laughs> อืม
はい、えっと、ちょっと
อ๋ออ๋อหักข้อคนใส่นานกกดนานกกดนาเลี้ยงนาไล่ยับเข้าไปตีเตะพร้อมพุ่นแล้ว
すべての攻撃、まあ、
อ๋อ ถีบบ่ถีบบ่วัดระยะบ่บวยเป็นสวยข้าง <laughs> โดนกกงไปเทีนึง บ่เป็นหยังเอ้ยสเปซสปะเก่งๆกลางๆเลยมันเง่าเนาะเออพุ่นน่ะเออนี่เอาสั้นๆคอรอเนี่ยกินดีมันใกล้ๆนี่ละบ้องหู แลกเตะคนละช็อตอ่ายกที่สองพ่อแม่พี่น้องยักกับพริบตาได้ยกนี่เด้อ อืมผู้ใดจะเข้าห้องน้ำกับเฝ้าเขาล้างถ้วยล้างจานกับเฝ้าล้างอืมอดไว้ก่อนบ่ต้องไปดอกอืมเดี๋ยวสิว่าบ่บอกสนอกว่า กลับมาเอานกแล้วติว่าสิว่า เอาละยกนี่บ่มียกสามแท้ๆ ไผสิอยู่ไผสิไปเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเออ เฮ้ย บ่แม่นแตกหรอบ่ยังยังยังอืมยังยัง ยังบ่ทันได้ออกอาวุธตัวนั่นน่ะ แยกยังว่าเอา
だいにラウンド以降ですね、
ย่อย่อเข้าไปว่าจะได้ลูกสวง ลูกสวง โอ้ยง่ายเลย <laughs> ตับไตใส่พุง ใหญ่ไปอยู่ข้างหลังน่ะเอาเตะซ้ายง่ายขวา โอ้ย ลูกจากบ่ได้บัวขาวเตะต้นกล้วยมา <laughs> แต่ว่าจักกี่ต้นล่ะต้นกล้วยอ่ะหักจักต้นแล้ว หักจักต้นแล้วก็ยังว่า ย่างเข้าไปต่อลงทุนแน่น้อยหนึ่ง ผู้พิชิตความเจ็บปวดว่าจังไดเว้ยเบ้ยเบ้ยหันกี่ล้อนี่บ้องหูทีหนึ่งเตะพลาดเด้ รอจังหวะสองนะ ยังเขา เดินหน้าแล้วฆ่ามันว่าซั่นว่าบัวขาวปั้งเข้าไป เป็นจังไหนเงี้ยเงี้ยก้อนสั่นอืม เบิ่งละมันเป็นจังไหนบุเร็วอยู่แต่ว่าเป็นแต่มีน้ำหนักไหมเอาต่อยต่อย <laughs> ต่อย อาศัยความเร็วเนาะครับเนาะพวกคิกบ็อกซิ่งเนาะเจอกับมวยไทยเป็นจังไหนนี่เป็นแชมป์มาบ่เหรอแชมป์โลกมาบ่ อืมว่าจังไหนแค่ W ดับเบิลยู บี เค เอฟ ว่าสั้นว่าเอาลองเบิ่งสิล่ะวัดระยะวัดระยะไอ้ศอกโอ้ยศอกนี่พ่อแม่พี่น้อง ป๊าดหัวแตกพร้อมพูดอ่ะ นี่เห็นบ่ ปาดโธ่ โอ้คืออึดแถวยังลุกขึ้นมาอยู่ศอกขวาแล้วงัดด้วยซ้ายอีก เฮ้ย เป็นกระไดยากกับพริบตาครับพ่อแม่พี่น้องเอา แง่แง่เข้าไป ฮะ วัดกันไหนอ๋อ นึกว่ายุติการชกเอา ผู้ละไล่เขามุมไปก่อน ให้แพทย์ประจำสนามอยู่ไสล่ะให้เบิ่งผู้ละศอกเด้อว่าซั่นกรรมการศอกเด้อผู้ละ กรรมการบนเวทีบอกคณะกรรมการอยู่ข้างล่างว่าอันนี้คือศอกว่าซั่นว่าบ่แม่นเอาหัวโมง <laughs> เมื่อกี้นี่สื่อสารไปข้างล่างเดี๋ยวสิว่าแพ้ฟาวอีกว่าจังไดซกได้อยู่เอาซกก็ซก เอาซอกรอดสัว ยองกันไป <laughs> ยองกันต่อ ยองยาวสิเตะบ้างเตะล่างเตะบนพูดอ่ะ อืมปอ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 แปะอันนี้ละนี่บ่คิกบ็อกซิ่งแคมบ่แคมบ่เจอกับมวยไทยนี่จักหน่อยท่าดวลว่าสั้นอืมซ้ายตลอดซ้ายผ่านตลอดสตขวาก็มีคือกันเตะล่างสลับบนอย่าล้มอีกนะงวดนี้อย่าล้มนะคือปอแปะปอแปะ <laughs> ได้จักนับล่ะครับพ่อแม่พี่น้องลืมตัวละเอ้ยศอกอีกแล้ว เฮ้อเออเอาละนับที่สองก้นขี่ทาง พูดอ่ะเออโอ้ยแต่ได้ตัวเนาะ เออเพิ่งเนี่ยยังได้สู้อีกอยู่ <laughs> บัวขาววัดกันไหน เอ้ยจี้ก็หาจี้ก็หา บ่ฮู้ละอัดไว้ก่อน <laughs> อืมท่าบ่ท่ามวยไทยบ่เออ คิกบ็อกซิ่งบ่เก่งนักบ่เออเก่งนักบ่ว่าซั่นว่าเออกรรมการยุติการชกกับเสียบชีวิตของนักมวยเนาะครับเนาะอืม คือนี่ต่อยต่อไปคืออันตรายวันต่อไปอาชีพนี่ควรจะหากินได้อีกยาวนานนะ บ่แม่นสิเอาชีวิตมาจบ แค่แค่นี้ทีเดียวใจน่ะมันสู้ครับแต่ว่าสภาพของ นักมวยโดยดุลพินิจของกรรมการก็มี สามารถ จับที่ เค โอ นี่แหละเขาเรียกว่าเทคเทคนิคน็อกเอา ครั้งที่สามว่าต้องนับมันยุติการชก ที เค โอ หรือเทคนิคน็อกเอาวันต่อไป ว่าจังไหน slow motion วัดระยะปักเข้าไปนี่บ่ลงบ่ปัก <laughs> เฮ้ยนี่พ่อแม่พี่น้อง เอานับสองที่บัดนี้คือสิแม่นนับสองนี่กกหูทีนึงโอ้นี่นับแรกนี่ว่าเนาะนับแรก แรกคือสองล่ะโอ้ยเนาะ จะสว่ากันเด้อเออฮือนี่บ่ได้นับสองมัดตัวนี้
倒す肘と切る肘があるなんてことをよく言うんですけども、
เออ ศอกนี่นับแรกมัดนับสองบัดนี้ก็สิแม่นสามตัวเออนี่เฮ้ออาการนี่ก็บ่น่าสู้เด้เด้
倒した上に切る肘っていう、もうどうしたらいいのかっていう感じですよね。
กรรมการซอยแหน่โอ้ยกรรมการซอยข่อยแหน่ <laughs> เออซอยแล้ว
はい。
กรรมการซอยข่อยแหน่ธงชาติของเฮาครับ ประกาศศักดิ์ศรี บนผืนแผ่นดินของญี่ปุ่นพุ่นไหม ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ